ภูมิใจเสนอเพลง ผมขอโทษครับ
นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
คุณสาวหาลอ
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ นี่เล่นแล้วก็หก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
เหมือนไม่มีเธอนะก็เสียดงเสียดายอยู่นี่แหละ
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไป
ออกไปแบงค์วงแคสนะครับ ขอเช็ดน้ำตาครับ
ไปก็ได้
ไป
เสียใจด้วย
Make a word to match the picture.
ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดเรื่องอะไร
R.
ฉันให้โอกาส
Harp.
ให้อภัยแกมาตลอด
Farm. M.
ลุลาลูลา
R. M. Farm.
กาสโนวา
Park.
เออไม่ใช่
R. Park. Card. D. R. D. Card. Fabulous. You know. Card. Farm. Harp. Park.
คุณทำอย่างนี้
อะไร
เอาของมา
อ้าวนี่ของฉัน
โอ้ยนี่มันข่าวว่าครับคุณว่าจะเอามาเสียไฟอะไร
ผมนึกว่าคุณจะมาส่งพัสดุจริงๆแล้วคุณเป็นขโมยเหรอครับเนี่ย
อะไรเนี่ยอ๋อเหรอ
ไป เลย
นี่ขโมยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่ของมาด้า2ไม่ใช่นี่มันโตโยต้าอิโนวาครับนะครับเดี๋ยวก่อน
ระวังนะครับระวังนะครับคุณถอยออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งตำรวจให้
เดี๋ยวผมจะโทรแจ้งมาด้า B50 คุณจะเอาขโมยมาด้า3แบบนี้ทำไม
นี่มันซองเงินกับกระเป๋าดิฉันนี่คะ
นี่ครับนี่ครับ
เสก 3ค่ะ
อ้าว ของคุณได้ยังไงนี่อะไรนี่มันของฉันคุณไปเอาของฉันมาได้ยังไงรู้ไหมในนี้มันคืออะไร
คุณเปิดประตูดูรถทุกคันได้ยังไงครับในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่รถของคุณนะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยไหนล่ะหลักฐานมีไหม
ผมเห็นอยู่คาตาทำไมคุณทำอย่างนี้
นี่อะไร คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร
ก็เป็นของป้านครินทร์ไง
ของคุณได้ยังไงคุณรู้ไหมในนี้มีอะไร ใครจะไปรู้ล่ะคะ
แสดงว่าคุณน่ะแอบเปิดรถเขาใช่ไหม
แต่ว่า แอบเปิดรถการ์ตูนหรือเปล่าไม่ได้แอบ
ไม่ดิ
ไม่ได้แอบแล้วคุณหยิบของเขามาได้ยังไง
ก็บอกว่ามันเป็นของฉันไง คุณรปภรู้ไหมคะว่าของดิฉันอะเอาวางไว้ในรถแล้วตั้งใจว่าจะไปทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็จะขับรถออกมานี่ของหายก็เลยตั้งใจว่าจะมาแจ้งความมาแจ้งกับ
คุณรปภรู้ครับ เอาวางไว้ในรถ ตั้งใจว่า มั่วแล้ว
ครับ
คุณอย่ามาพูดมั่วดิช่วยแจ้งตำรวจให้ด้วยค่ะ
ผมก็เห็นผมเห็นหลักฐานผมเป็นพยานให้ได้ว่าคุณ
ผมนี่นะครับผมเป็นปั๊มมีแคสโนวาไนล่าลาเต้แคสโนวาไม่ต้องใกล้แค่ไหนคือใกล้ไม่ต้องไกลแค่ไหนคือใกล้
พูดอะไรเยอะ ตำรวจเลยโทรเรียกตำรวจเรียกเดี๋ยวนี้เลยค่ะตำรวจ
โทรเรียกแคสโนวาโทรมาเรียกเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
จับช่วยจับไว้หน่อยนะครับผมโทรหาตำรวจก่อน
โอ้ ไม่ใช่ขโมยนี่มันของโตโยต้าฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหมครับ ครับผม
ไปโลฮะจะไปได้ยังไง
ครับตอนนี้มีคนขโมยของครับเปิดรถไปเรื่อยเลยครับ
โอเคโอเค
ครับได้ครับ
ยังไม่จบอีกนะนี่หัวหน้ารปภมาพอดีเลยแจ้งตำรวจให้ด้วยของหายหรือเปล่าดีนะมีรปภดีในหมู่บ้านเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วนะครับช่วยรอหน่อยนะครับ เงินอยู่ครบไหมครับ
โอ้โห
อ๋อเป็นเงินเหรอครับ
โทษค่ะขนลุกเลยเนี่ยเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายค่าแรงคนงานนะคะเนี่ยถ้าเขาเอาไปนี่คือแย่เลยค่าแรงคนงานเดือนนี้
แกทำอย่างนี้ลูกหลานได้ยังไง
นี่ยังไง คุณหากินกับวิธีนี้เหรอ
อันนี้เป็นของ
ผมต้องขอโทษลูกบ้านทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมนึกว่าเขามาส่งพัสดุนะครับ
รปภคุณก็ไปจัดการคุณจัดการเลยเดี๋ยว
พอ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 
มาเลยคุณมาเลย
ตำรวจมาคุณจัดการ
โอ้ย
มานี่เลย
ก็เท่านั้นจะเป็นของบิ๊กแอสจริงๆเล็กโลโซเข้าใจปะ นานเท่าไหร่ก็รอ
พอพาน หอหีบ รอเรือ
ฮอนด้าซีวิก
อะไรอ่ะ
อะไรแกว่านิสสันคลิกไง
แกว่าใครโกง ก็แกไง
ก็แกนิสสันคลิกไง
ได้เรื่องไหม
ได้สิแอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โห
โอ้
นี่
นี่
แกโกงลูกค้าทุกคนเลยปะเนี่ย
แกโกเชียงรายกันบ้างหรือเปล่านะครับ โตกอดูมาตลาดโซแม่ตามให้ให้ครูฟิลให้ฉันที่
มาเร็ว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  ไอ้พ่อค้าหัวหมอโกงตาช่างมาเร็วโกงตรงไหนแกอย่ามาปากปามนะฉันเอาเชือกผูกไว้ตรงนี้ฉันไม่ได้โกงพวกแกด้วยปักปามเหรอดูนี่
ตลาดโซแม่ตาม ตรงนั้นไหนที่เอามาตลาดแม่นาเรือ ดูนี่
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่มา
ว่าอะไรเราอยู่นี่ว่า
ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยจะไปไหนจ๊ะ เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เอาพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะ
พี่ครับ ครับพอจะแล้วเริ่มแล้ว
นี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิดแล้วเวลาโดนจับได้มาร้องขอแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกดำเนินคดีแกให้ถึงที่สุดเลยแกติดคุกยาวแน่พี่ผมขอร้องครับอย่าแจ้งความเลยนะครับนะผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมนะสงสารลูกน้องลูกกาเลยนะ
ไม่เป็นไรจะขอได้ขอเลยนี่ฉันจะ ว่าอะไรเราอยู่ที่ แกไปว่าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วครับ
นี่แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ
เขาไม่มีสิทธิ์ไม่ฟ้องร้องพี่ผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเอง
เขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกอยากเรียกร้องนะโน่นไปเรียกร้องกับตำรวจโน่น
โน่นไปคุยกับอันอะไรโยเลยไปสัน
เอา
ไปเร็ว
ตะโมเลยไปไกลๆเลยเอ้ย
ไป ไปเลยไปผมขอร้องนะพี่ปล่อยผมนะขอร้อง
ไม่ได้ไม่ต้องมาอยู่บ้านเลยไปสันตะโมเลยนะครับเดี๋ยวลง
ไป